สวัสดีจ้า มาหลกเอาข่าไปนึ่งกินกับแจ่วค่ะพี่น้อง แจ่วปลาแดกต่อนค่ะ อันนี้ก็ข่าอยู่สวนข้างบ้านค่ะ เก็บผักตำลึง ผักกูดไปนำค่ะพี่น้อง เอาไปนึ่ง นึ่งใส่กับผักกันจอง แล้วก็บักแข้งนำค่ะ อันนี้ข่าเอามาปอกซะก่อนเด้อจ้า ปลาแดดเดียวก็ตั้งแต่ไปเอากุ้งนั่นล่ะค่ะ ได้ปลาตัวใหญ่มาก็เลยเอามาเฮ็ดปลาแดดเดียวไว้ค่ะพี่น้อง แล้วก็เอามาปิ้งกินค่ะ แซ่บๆ หอมๆ เลยค่ะนี่ ตอนตากปลาก่อนสิเอาไปตากก็เอือบซะก่อน ใส่เกลือใส่ชูรสค่ะพี่น้อง นี่จ้า ปิ้งกินกับแจ่วผักลวกนี่คักคือหยังนี่ค่ะ อันนี้ปิ้งปลาแล้วก็ไปนึ่งผักค่ะ ก็ใส่ข่ากับบักแข้งซะก่อนเนาะ มันสุกช้า พอสองอย่างนี่ใกล้สุกค่ะ ก็ค่อยเอาผักกูด ตำลึง แล้วก็ผักกันจองลงค่ะพี่น้อง ควันถ้วยๆ เลยค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ นึ่งผักก็สิไปตำแจ่วจ้า ก็เป็นบักพริกป่น แล้วก็ต้นหอมผักชีค่ะ บักกอกนี่สิเก็บไว้แต่โดนแล้วเด้อค่ะ ตั้งแต่บักกอกดกๆ ค่ะ บีบเอาน้ำมันใส่กระปุกไว้แบบนี้ค่ะพี่น้อง เอามาตำกะแซ่บคือเก่าค่ะ กะใส่ปลาร้า เกลือ ชูรส น้ำปลาเด้อจ้า แจ่วปลาแดกนี่ตำง่ายๆ แต่ว่าแซ่บค่ะพี่น้อง กับผักลวกนี่เข้ากันคักค่ะ นี่จ้า เรียบร้อยแล้วค่ะ จ้ำข้าวเหนียว กินผักลวก กินปลาค่ะพี่น้อง มื้อนี้ก็เอาบักโมมากินตบท้ายแก้เผ็ดค่ะ มาเด้อจ้า แซ่บๆ นำกันค่ะ สวัสดีค่ะ